สวัสดีครับ ขอเวลาแค่นิดเดียวพอนะฮะสำหรับวันนี้ วันลอยกระทงนะครับเป็นวัฒนธรรมที่คนไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการลอยกระทงนั้นทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเสียหายพอสมควรเลยนะครับ ผมเลยอยากชวนทุกคนนะครับมาลอยกระทงด้วยวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะฮะหรือว่าลอยแบบไม่มีธูปเทียนเลยได้ยิ่งดีนะครับผมและในส่วนของโคมลอยนะฮะผมก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามพอสมควรนะฮะแต่มันก็นะฮะว่าความสวยงามนั้นมันก็แอบมาซึ่งความอันตรายเช่นกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโคมลอยก็สร้างปัญหาต่างๆไว้มากมายพอสมควรเลยนะครับ หรือจะหันมาลอยกระทงออนไลน์หรือลอยในเกมก็ได้นะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะฮะผมสร้างได้แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ศรัทธาในเทพฮินดูอยากจะขอขมาลาโทษหรือขอพรพระแม่คงคานะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ลองหาคาถาที่เป็นคาถาบูชาพระแม่คงคาดูนะครับ ก็มาลองสวดกันได้นะฮะผมเชื่อว่ายังไงพระแม่ก็ได้รับรู้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่แสนดีนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ